สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับมาดามมดและรายการภาษา Plaza แหล่งรวมความบันเทิงทางภาษาที่จะพาทุกคนไปซ่ากับภาษาให้ฮากระจาย <laughs> วันนี้มาดามมดดูแปลกไปไหมคะ ฮะไม่มีอะไรแปลกไปกว่านี้ไม่ใช่ค่ะก็วันนี้มาดามมดจะมาแนะนำคำศัพท์เกี่ยวกับท่าว่ายน้ำค่ะถ้าอยากรู้ว่ามีท่าอะไรบ้างไปชมกันเลยค่ะ ท่าว่ายน้ำท่าแรกท่าฟรีสไตล์เรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า crawl crawl อ่ะ อ่ะ ท่าว่ายน้ำท่าที่สองท่ากรรเชียงเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า backstroke backstroke เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยท่าว่ายน้ำท่าที่สามท่ากบภาษาอังกฤษเรียกว่า breaststroke breaststroke อุ้ยตาย ฮ่าท่าว่ายน้ำท่าที่สี่ท่าผีเสื้อภาษาอังกฤษเรียกว่า butterfly butterfly มา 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 และท่าสุดท้ายท่าลูกหมาตกน้ำภาษาอังกฤษเรียกว่า dog paddle dog paddle เออ เออ เฮ้ยจมอ่ะจมเป็นยังไงคะคุณผู้ชมว่ายน้ำเป็นทุกท่าเลยใช่ไหมคะคุณผู้ชมอย่าลืมคำศัพท์ในวันนี้นะคะแล้วก็อย่าลืมนำเอาไปใช้ด้วยนะคะเดี๋ยววันนี้มาดามมดต้องขอตัวลาไปว่ายน้ำแล้วล่ะค่ะลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ